สองดอกแต่สะอ่อนจ้าก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งว่าสิเก็บเบิ่งแหน่พี่น้องจ้า ป่าเฮานี่ มองนี่มองสาวสกลเก็บมองนี่ สิมีแต่ดอกใหญ่ๆกุปีกุปีนะคะ สวัสดีพี่น้องจ้าอันนี้คือเห็ดหนังไก่นะจ๊ะ เห็ดหนังไก่ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุภูสุขคนด้วยค่ะเด้อ มาพบพ้อกับสาวสกลอีกเช่นเคยนะคะ ป่าแถวอันเขตเมืองเฮาค่ะ บ่ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นโดนแล้ว เฮาไปแต่ป่าต่างเมืองหลายนะคะ เราก็เลยมาเยี่ยมป่าในเมืองของเรา พี่น้องเอ้ยป่าก็เลย ล่ม ตอนนี้สาวสกลกับย่างเลาะ อันนี้ค่ะพ่อใหญ่ค่ะพ่อใหญ่เอารถไปจอด เฮ้ยแม่นอยู่ตัวนี้นึกว่ามันสิบ่แม่นเห็นมันแห้งๆเห็นแห้งๆนึกว่าบ่แม่นเห็ดพี่น้อง จ้ะ ลมลมมื้อนี้ ลมไล่ยุงดีมากเลย โชคดีมากเลย ปกติป่านี่คนหลายหลายพี่น้องจ้า จากเฮาบ่ได้มาโดน ก็ยังโอเคค่ะ บ่มีคนเก็บพออีกหมู่หมู่บักใหญ่ สิพาไปเบิ่งสิพยายามเก็บเอาดอกงามๆเด้อค่ะพี่น้องจ้า ช่วงนี้เฮาบ่ค่อยได้เข้าป่าเพราะว่าเฮาสิเข้าอาทิตย์ละ เฮาสิเปลี่ยนค่ะเพราะว่ามันขายเห็ดก็บ่ได้ขายแบบรัวๆคือหน้าร้อนตะกี้ คือหน้าช่วงหน้าร้อนนะคะ ว่าก็มีลูกค้าจองอยู่ค่ะลูกค้าสั่งไว้หลายอยู่ แต่เฮาสิเข้าอาทิตย์ละ อาทิตย์ละสองวันค่ะอาทิตย์ละ อาทิตย์ละวันสองวันว่าไปแล้วแต่เฮาสิว่าง สาวสกลบ่มีลูกค้าสาวสกลก็สิ ชวนพ่อใหญ่เข้าป่าเพราะว่าช่วงนี้ ลูกค้านวดก็ เข้าหน้าหนาวสิเข้าหน้าหนาวแล้วเพิ่นก็ หน้าร้อนก็เบิดเวลาพักแล้วนะคะทุกคนก็ทำงานทำการกัน เพิ่นก็สิมาก็ช่วงแลงๆนะคะ ช่วงยามกลางเว็นเราก็ เข้าป่า นี่ว่าสิเก็บเอางามๆพะนะพอเก็บขึ้นมาอันขาดซ้ำก็เลยเออดอกงามอยู่ก็ต้องเอา บ่มีคนมาค่ะโอเคเลยค่ะ มาค่ะพี่น้องเก็บน้ำกัน ที่แรกว่าสิอัน <coughs> ที่แรกนั้น ส่วนกันว่าสิไปเบิ่งเห็ดดำ ต่างเมืองค่ะ สาวสกลก็เลย โอ้ย ตื่นต้นใหม่ ก็เลยอันเปลี่ยน ก็เลยเปลี่ยนแผน ก็เลยชวนพ่อใหญ่มา ป่าในเมืองเจ้าของนี่ล่ะ เพราะเขาบ่ได้มาโดนแล้ว ก็เลยมาเบิ่งเพิ่นค่ะ ออกใหม่เรื่อยๆนะคะป่านี่ ป่านี่ออกใหม่เรื่อยๆค่ะ มาใหม่เรื่อยๆเฮ็ดป่านี่งาม อืมเอาบ่เอาดอกพี่น้องห้อยคนเหยียบ เอาบ่เอานะคะนี่ สาวสกลจะเอาปกไป โอเคจ้า พ่อใหญ่มาแล้ว <coughs> เอาสิย่างไปเทิงก็ได้บอกเรามาพี่ โชคดีมากว่ามีคนมาค่ะคณะห้าบ่ได้มาเป็นเดือนล่ะ ป่านี่เฮ็ดงามค่ะพี่น้องจ้า พี่เจว่าสิมาเห็นพี่เจมาเลย เฮ็ดสิเบิดปลาได้เด้พี่เจ หลาย ตัวมักเอฟแทะคอเด้อคอเด้อลูกคอเด้อ ตัวบักเอฟเลยพี่น้องตัวกินเห็ด อันนี้เฮากะสิ บ่เอาดอกพี่น้องบ่ค่อยงามแต่ก็โอเคอยู่นะคะ อืม เดี๋ยวเออว่าอ่านแฮน from from in from บุรยา in skogen ingen varit พี่น้อง เอารถละอันนี้ก็จะไปทากินเอง เดี๋ยวให้ไปเบิ่งหัวน้ำพอใหญ่ พี่น้อง หัวน้ำพอใหญ่ โอ เคนะจ๊ะ เด็กคอมมันนี่อ่ะ พี่น้องมีไหม เกิดใหม่ก็มีจ้ะผลกำลังเกิดใหม่ สองดอกแต่สะอ่อนจ้าก็ได้เอามาให้พี่น้องเบิ่งว่าสิเก็บ เบิ่งแหน่พี่น้องจ้า ป่าเฮานี่ มองนี่มองสาวสกลเก็บมองนี่ สิมีแต่ดอกใหญ่ๆกุปีกุปีนะคะ เบิ่งแหน่ ใหญ่เต็มที่ของเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังถ่าสาวสกล ดอกใหญ่คัก โอ้ my god โอ้พระเจ้าจอดพี่น้องเอ้ย แค่อยู่ยุงบ่ค่อยหลายละค่ะ ยุงบ่ค่อยหลายละ เพราะว่าฝนก็บ่ตกหลายมื้อละค่ะ พี่น้องไง Älskling? โอเค เบิ่งพี่น้องความสวยความงามของหนังไก่เห็ดหนังไก่ค่ะพ่อ เวลาเก็บนะคะ เก็บเอาตัวนี้ออกนะคะ มันจะได้ความสวยความงาม จะได้บ่สกปรก เก็บไว้สิออกมาพอพอ พอพี่น้องพอ โอ้ยดอกใหญ่ดอกบาน แต่เฮาบ่เก็บดอกเฮาเอามาให้เบิ่งซื่อๆเอาความงามมาให้เบิ่งซื่อๆค่ะพอ ออก เป็นเบิ่งพี่ย้อนกลับมาเบิ่ง โอ้ยแม่นเบิดพี่น้องเอ้ย เอ้ย เฮาบ่ได้มาโดนคนก็เก็บค่ะ แต่ก็พอได้ โอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ความใหญ่ของปะกำเกือบบ่ห่มขาเพิ่น พี่น้อง เห็ดนางไก่ แซ่บนะคะนี่กรุบกรุบฝรั่งบางคนเขาเจ้าก็กินบ่เป็นนะคะนี่ พี่น้อง คนละไอศกรีม ถักใช่ป่ะ ฟาดขาแน่นพี่น้องเอ้ย เอ้ยเอาไว้คือเก่าดอกให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ โอเคนะคะพี่น้องจ้าสาวสกลก็สิบ่ได้ให้ พี่น้องเบิ่งปานใดเด้ เก็บก็เลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยค่ะเด้อกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะพี่น้องจ๋าไปเยี่ยมไปหาสาก็ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้าเด้อ จะพยายามเคลียร์นะคะ โอเคนะคะขอบคุณมากค่ะ พ้อเห็ดดำค่ะพี่น้องจ๋า เจอเห็ดแตรดำ ถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เป็นเห็ดดำกับเห็ดขาสีส้มนะคะ พี่น้องจ๊ะ นี่เราก็ยังเทออกไม่หมดนะคะ เพราะว่าเราเอาเทออกทีละหน่อยนะคะ มาทำความสะอาด <coughs> นี่จ้ะ ได้เห็ดเหลืองหกถุงนะคะ <coughs> นี่เราก็เทออกมาแล้ว ก็จะมาทำความสะอาดจ้ะพี่น้องจ้ะ <coughs> โอเคนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง <coughs> ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะจ๊ะ สาวสกลกาพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นก็เริ่มไอเริ่มนั่นอีกแล้วค่ะ เพราะว่าหลอดคอเฮามันตีบนะคะ มันก็เลยกะแอม อืมอืมจังซี่ตลอดอ่ะพี่น้องจ้ะ โอเคนะคะ